ตีออยนะสามหนุ่มเป็นไงมั่งคุณสนัน
อันนี้ก็ ออนการ์ดแล้วก็เปปเปอร์มินต์ ให้สดชื่นสดชื่น
นี่ไงคนนั้นปวดฟัน คนนี้อยากสดชื่น
หอมสดชื่นจริงๆนะ
นี่นะเราก็มีตำรานะแพทย์แผนไทย กานพลู นี่นะคะ กานพลูโครบนั่นเองนะคะ เป็นสรรพคุณก็จะ นี่เลย ลดฝาดเฟือนลดร้อนป้านะคะ คือน้ำมันกานพลู แต่วันนี้นะคะ เรามีน้ำมันกานพลูที่อยู่ในขวดแบบนี้แล้วนะคะของโดทาร่า พอดีมีเพื่อนมาหาเนาะ เดี๋ยวจะเอาลองให้เขาใช้ดู อันนี้ก็ประโยชน์หลักของเขานะคะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระให้กลิ่นหอมละมุนทำความสะอาดเหงือกและฟันด้วยนะอ้าวดูสิ ใช้ในการป้องกันอัลไซเมอร์ความจำเสื่อม นี่นะคะ เขาบอกว่าน้ำมันหอมระเหยกานพลูหรือว่าโคลฟนี่เองนะคะมีค่าออแลกมากถึงขนาดนี้เลยนะเธอ10เท่าไหร่อ่ะล้านนะคะ หลักล้านนะดูไม่ผิดนะคะ มีเอกสารด้วย